ลิกกับสามีแล้วเขามีมือที่สาม แต่หนูอยากให้เขากลับมาไล่ล่าหนูคืนต้องทำยังไงแล้วเขามีมือที่สามจริงๆอ่ะเลิกกับสามีแล้วอ่ะแล้วเขาไปมีใหม่อ่ะคนใหม่อ่ะไม่ใช่มือที่สามนะ คนที่เป็นมือที่สามมากลายเป็นเรานะ ฟังให้ดีนะคุณบอกว่าคุณเลิกกับสามีแล้วแล้วเขามีมือที่สามอ่ะปัจจุบันเราครูกล้าพูดได้เลยผู้หญิงคนใหม่ไม่ใช่มือที่สามผู้หญิงคนใหม่คือผู้หญิงคนใหม่ แล้วคุณต้องการให้เขาอ่ะมาวิ่งตามคุณ อย่างแรกคุณต้องไปล้างภาพด้านลบ ในจิตใต้สำนึกที่คุณเคยไปอาละวาดคุณเคยไปทำในสิ่งที่สมองคุณเคยไปโปรแกรมให้สมองเขาอ่ะจดจำคุณในภาพด้านลบก่อน ถ้าคุณไม่ได้ล้างตรงนี้นะยังไงเขาไม่มีทางมาวิ่งไล่ล่าคุณเพราะอะไรคุณเคยไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาอะเข้ากับคุณเป็นภาพจำด้านลบ แล้วการที่ตัวเราเป็นภาพจำด้านลบเนี่ยแหละมันเลยทำให้เขา ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกลับมาคือการวิ่งไล่ล่าคือการตามจีบอีกครั้ง แต่กับคนที่เป็นภาพด้านลบไม่มีทางที่ผู้ชายจะมี energy ผลักดันมาวิ่งตามจีบเรา นะคะฉะนั้นล้างภาพด้านลบต้องไปล้างก่อนอันนี้ stage แรก เทคนิคการล้างภาพด้านลบในจิตใต้สำนึกจะอยู่ในคลาสแก้ปัญหามือที่3ถ้าใครมีเรื่องปัญหาเรื่องมือที่3ต้องไปเรียนคลาสนั้นก่อนอันดับแรกเลย และส่วนที่2คือจิตวิทยาน็อกสมอง ที่เป็นการกระชากความสนใจตัวเขาที่เขาโฟกัสแค่มือที่3หรือผู้หญิงคนใหม่ของเขาอะ ให้มาโฟกัสที่ตัวคุณอันนี้คือ2อันดับและส่วนที่3คือไปสร้างสิ่งมัดใจและไปสร้างเสน่ห์เพิ่ม3อย่างนี้ 3-4 อย่างนี้จะทำให้คุณสามารถแก้ไขความสัมพันธ์และทำให้เขากลับมาวิ่งตามคุณอีกครั้งแต่ถ้าวันนี้คุณไม่ทำอะไรเลย คุณเป็นคนที่วาจาไม่มีเสน่ห์ยังไง คนเราเวลาวาจาไม่มีเสน่ห์คำพูดจะเป็น กะปิน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายทั่วไป จะเป็นคำพูดทั่วๆไปไงโทรมาเหรอถ้าไม่ตายคงไม่โทรมาหรอกนะ แล้วนี่ไงจะไปยังไงจะไปกับมันเหรออะไรแบบนี้ พูดจาประชดประชันพูดจากระตุ้นความน่าเบื่อพูดจาทำให้ไปเนกาทีฟกับสมองไปรบกวนคลื่นสมองผู้ชาย สมองผู้ชายเนี่ยมีตรรกะความเป็นเหตุเป็นผล แล้วตัวเราอะ ไปใช้คำพูดเท่ากับตัวเราไปสู้กับสมองผู้ชายสมองผู้ชายก็จะเกิดอาการต่อต้านมองคุณเป็นศัตรูเกิดอาการสู้กลับ ก็เลยทำให้ตัวเราไม่สามารถแก้ไขความสัมพันธ์ได้ซึ่งการจะแก้ไขความสัมพันธ์นี้คุณต้องใช้กลยุทธ์ใช้จิตวิทยา สมองผู้ชายใช้ตรรกะความเป็นเหตุเป็นผลคุณต้องไปทำให้สมองตัวนั้นมันหยุดทำงานแล้วไปสู้กับสมองส่วนเลปทิเรียนก็คือสมองสัตว์เลื้อยคลานสมองส่วนนั้นไม่คิดไม่วิเคราะห์ แต่สามารถที่จะโน้มน้าวใจได้หมดทุกอย่างนะมันเป็นแบบนี้